โอเคครับผมมื้อนี้บักเล่สัพเพเหระว่างแล้วบัดนี้มาไล่ประกอบตู้ครับนี่ปั่นหลังจากปั่นตู้มาแล้ว สิไล่เบิ่งดูเป็นไง ตู้ไปนี่นะสิลงตัวครับบัดนี้ โอเคครับไปลุยเบิ่งกันต่อครับ โอเคครับบัดนี้เริ่มต่อสายอัน สวิตช์แล้วครับนี่ครับสายสวิตช์สิเป็นแบบนี้ ตอนนี้เป็นสายชาร์จครับ นี่ครับ ชาร์จแบบนี้ชาร์จแบบโทรศัพท์ครับ เริ่มไล่ครับ นี่สายชาร์จ สายสวิตช์แบตเข้าแล้วครับบัดนี้ ได้ เอาดอกนี้ครับเนี่ย แม่เหล็กนีโอพุ่นได้เนี่ย2 นิ้วครับ2 นิ้วพลัง2 นิ้วเบิ้ง นี่ครับ2 นิ้วบ่เนี่ย ครับ ไล่เบิ้งครับแม่เหล็กนีโอตอนนี้กำลังไล่ระบบอยู่ อย่างนั้นระบบเลยครับประกอบบ่เท่าไรแล้วครับ ไป โอเคครับบัดนี้เริ่มเข้าตู้แล้วบัดนี้ นี่ครับน้อยๆแน่นๆโอ้ยยาก มันน้อย นี่ครับน้อยๆแน่นๆ นี่ครับตัวนี้ก็ปิดฝาลังแบบนี้ ก็จะ ปิดแบบนี้ แน่นครับน้อยๆแน่นๆเดี๋ยวลองเบิ่งครับบัดนี้เป็นไง นี่ครับ หน่อยครับ มินิมินิครับลองเบิ่งครับ ไปเดี๋ยวเทสเสียงให้ฟังครับบัดนี้ โอ้ย หน่อยๆแน่นๆครับนี่ยัดแล้วยัดตู้แล้ว ตอนนี้ก็ต้องประกอบ ครับ เชื่อมสายแบตครับ เพื่อความมั่นใจครับ ต้องแน่นทุกจุดทุกเป๊ะทุกจุดครับ ดึงบ่มีหลุดครับ รูปแบบนี้ แบบนี้ครับ เชื่อมแล้ว เดี๋ยวลองมาครับบัดนี้ ในการบ่ ก่อนจะพันสายครับ เสียบปลั๊ก เอา กด ปิดครับ ปิด เปิด โอเคครับผมเดี๋ยวลองเสียงกันบัดนี้ โอเคครับบัดนี้เรียบร้อยครับบัดนี้มา เบิ่งครับบัดนี้ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว ครับผม ดูงานดูงานดูงาน นี่ครับ ตอนนี้กำลังชาร์จแบตครับ เหลือปิดฝาหนาครับบัดนี้ มาบัดนี้ เบิ่งตอนนี้ชาร์จแบตไว้กันครับ เดี๋ยวเอา ชิป burn ดอกครับ burn ดอก volume อยู่นี่ครับ volume ตัวแรก กลางนี่เป็นแหลม นี่เป็นเบสครับ ตอนนี้ burn ดอกเขาใส่แบบ volume เครื่องหนึ่ง เบสกลางแหลมเครื่องหนึ่งครับแล้วถอดสายชาร์จในเบิ้งครับนี่ครับอยู่นี่ เบิ้งตู้เบิ้งตู้ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว โอเคครับตัวนี้ เดี๋ยว burn ดอกนะครับปล่อยจักบาทจักวานกันครับ ตอนนี้ กำลังเทสเสียง ชาร์จไฟไว้นำครับนี่ครับสายชาร์จง่ายๆครับ ชาร์จง่ายๆครับถอดชาร์จก็ไม่มีอย่างครับเนี่ยย่อไปใส่มาใส่อะไรเลย นี่ครับสายชาร์จ สันท่านชาร์จเนี่ยมันจะขึ้นสีเขียวสันเฮาเสียบชาร์จ สีแดงครับ โอเค โอเคครับบัดนี้มาบัดนี้ลองเสียงครับบัดนี้ประกอบเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เบิ่งครับนี่ประกอบเรียบร้อย ข้างหลังก็ มีพลาสติกยังเรียบร้อยครับ นี่ครับ <coughs> เปิดครับ เอา volume ลงก่อนครับ อันนี้คือ เปิดปิดครับ ตัวนี้เป็นสายชาร์จครับ ชาร์จ เรียบร้อยปิดก่อนครับ เอามาหาบลูทูธบ้างครับมันนี้ นี่ครับบลูทูธ HCH RF 20ครับ กดเชื่อมต่อเลยครับ เชื่อมต่อยังเอ่ย อันนี้เปิดเอาเปิด แล้วเชื่อมต่อบลูทูธครับอันนี้ โอเคเชื่อมต่อแล้ว มาบัดนี้ ทดสอบเสียงครับบัดนี้ เล่นแล้ว เขาก็เอา volume ขึ้นก่อนเลยอันดับแรก นี่ครับ volume ปุ่มแรกเนี่ยจะเป็น volume ครับปุ่มนี้เป็นแหลมครับปุ่มนี้เป็นเบสครับ เอา ปุ่มที่สองครับอันนี้ ขึ้นแล้ว ปุ่มสองขึ้นครับ ปุ่มที่สามอันนี้ลีดเบสครับอันนี้ นี่ครับอันนี้เรียบร้อยครับ เบิ่งฝาหลังครับพัดซิมมีครับเบสสะเทือนครับ อัดเบสบ้าง ลองอัดเบสบ้างครับอันนี้ นี่ครับ ใบแรกนี่ปั้นนะครับปั้นเอา demo มันมาก่อน มันนี่ จัดการหุ่มหนังเลยครับมันนี่ เบิ่งพลังเบสครับพาซิป กับคือเลย อันนี้ไม่ได้เสียบสายชาร์จครับ เดี๋ยวเสียบสายชาร์จบ้าง เบิ่งเพลงใหม่ครับอันนี้ นี่ครับทดสอบเสียง ถอดสายชาร์จครับ
Kick, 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 bass, bass, bass.
นี่ครับ2 นิ้วครับ พลัง2 นิ้วครับ ดอก2 นิ้วเห็นป่ะนี่
Bass, bass, bass.
Check sound.
DJ Sound check.
นี่ครับ เปิดโทรศัพท์เครื่องนี้ครับ ตัวนี้อร่อยครับ เป็นบลูทูธ
Kick in the bass, bass, bass. Kick, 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 bass, bass, bass. Kick in the bass,
เบิ่งฝาหลัง
Kick, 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 bass, bass, bass. Kick in the bass, bass.
เบิ่ง passive ครับ
Kick, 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 bass, bass, bass. Kick in the bass, bass, bass. Kick, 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 bass, bass, bass.
นี่ครับ พลังเบสสะใจครับ2 นิ้วครับ จริงกลางครับ inbox ครับ สนใจ inbox ครับ inbox มาได้ครับมาริโอ MCFC หรือว่าในช่อง YouTube ก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe ของช่องบักเล่สัพเพเหระครับผมครับ ถอดสายชาร์จวางมือครับ <coughs> นี่ครับด้านหลัง โอเคครับ โต เกือบหนามันเกือบซ้ำโทรศัพท์เลยครับ
Hat down, cross town, living like a rock star. Spend a lot of money on my brand new guitar.
เรียบร้อยครับผมมันเนี่ย
Baby's got a habit, diamond rings, and Fendi sports bras. Riding down Rodeo in my Maserati
รอรอบด้านครับ
sports car. Got no stress, I've been through all that. I'm like a Marlboro man, so I kick on back. Wish I could roll on back to them. I'm gonna ride till I can't no more.
<laughs> เรียบร้อย ครับรอรอบด้านครับมันเนี่ย
I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road.
โอเคครับ หุ้มหนังครับหุ้มหนังเรียบร้อยใส่ฝาหน้าครับมันนี้ นี่ครับใส่ฝาหน้าเรียบร้อย